คือเรลซัน แม่งแน่จริงเอามาดิ
ว่ากูชนะแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่งดูคีโมยหมายเลย
ปึ๊บ
เฮ้ย
เคาน์เตอร์
เฮ้ยบัวตา
ไอ้สัตว์
ไอ้กระจอกไอ้กระจอก
เย้ย
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเที่ยงแล้ว คือเร็วสัน เลยโอเลเตวาริมา
เย้ย boom
มาเลยสลายไปซะ ไอ้เหี้ย หายไปเลย7 บาปฟันไลออนเอสคานอร์